บทที่ 4290 คำพูดของเฟยเกกซินทำให้ครอบครัวเฟยรู้สึกละอายใจอย่างยิ่ง คำพูดเหล่านี้ทำให้พวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่ได้ไร้เดียงสาและตระกูลเฟยก็ไม่ใช่คนบริสุทธิ์ ก่อนที่พวกเขาจะคิดถึงการเสียสละเฟยห่าวหยางเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตระกูลเฟยทั้งหมดมันก็เทียบเท่ากับการปัดความรับผิดชอบต่อหน้าเย่เฉิน เฟยซานไห่เป็นคนแรกที่กลับมารู้สึกตัวในเวลานี้เขามองไปที่เย่เฉินและพูดด้วยความสยองขวัญว่าคุณเย่ เหตุผลที่คุณทำให้การลักพาตัวของห่าวหยางเป็นประเด็นร้อนในโลกอย่าเจ้าแค่ทำให้ตระกูลเฟยที่เหลือล้มเหลวงั้นหรือ เย่เฉินเยาะเย้ยและกล่าวว่าฉันแค่ต้องการให้เฟยห่าวหยางและครอบครัวเฟยจ่ายราคานี้เฟยห่าวหยางทำได้มีเรื่องไม่ชอบธรรมมากมายเหลือเกิน สิ่งเหล่านี้ควรถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ หลังจากนั้นเย่เฉินมองไปที่เฟยเกกซินและกล่าวด้วยความพึงพอใจคุณเฟยมีคนมากมายและปากมากมายในตระกูลเฟยคุณคือคนเดียวที่พูดออกมา แผนคือความจริงใจในการแก้ปัญหา สิ่งที่คนอื่นคิดคือจะระงับเรื่องอย่างไร พูดตรงๆก็แค่ต้องการเบี่ยงความรับผิดชอบ มองไปรอบๆทันทีเป็นสัปดาห์เมื่อมองไปที่กลุ่มของสมาชิกในครอบครัวเฟยเขาพูดะอย่างเย็นชาจากก้นบึ้งของหัวใจคุณไม่มีความผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณยังต้องการใช้เงินเพื่อแก้ปัญหานี้ฉันถามคุณว่าเงินปนทุกอย่างหรือไม่ในเวลา นี้ ไม่มีใครในครอบครัวเฟยกล้าตอบเย่เฉินมองไปที่เฟยเจี้ยนจงและถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าคุณเฟยถ้าจำไม่ผิด ปีนี้คุณอายุ90แล้วใช่ไหมเฟยเจี้ยนจงตอบอย่างรวดเร็วว่าใช่ท่านเซอร์จะอายุ96ปีหน้า เย่เฉิน พยักหน้ามองดูเขาแล้วถามว่า96เป็นอายุยืนยาวแล้วแต่คุณยังต้องการซื้อมันในวัยชราเช่นนี้ฮุยชุนแดนคุณยังไม่มีชีวิตอยู่เพียงพอแล้วใช่ไหม เฟยเจี้ยนจงกล่าวอย่างเชื่องช้าใช่คุณพูดถูกทุกคนต้องการมีชีวิตอยู่100 ปี ฉันยังอาศัยอยู่ที่นี่ไม่พอจะริง เย่เฉินถามเขากลับว่าถ้าอย่างนั้นให้ฉันถามคุณเถิดในเมื่อคุณเป็นชายชราที่อายุเกิน100 ปีและมีชีวิตไม่เพียงพอคุณคิดว่าผู้หญิงที่เฟยห่าวหยางฆ่าในวัยรุ่นและวัย20ของพวกเขามีชีวิตอยู่เพียงพอหรือไม่ เฟยเจี้ยนจงไม่ได้คาดหวังว่าเย่เฉินจะเปลี่ยนหัวข้อกลับไปที่ผู้หญิงไร้เดียงสาเหล่านั้นอีกครั้งในเวลานี้เขาทำได้เพียงกัดกระสุนและพูดอย่างละอายใจพวกเขาจะต้องไม่มีชีวิตอยู่เพียงพอ เสียงของเย่เฉินเพิ่มขึ้นเล็กน้อยและเขาถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าถ้าอย่างนั้นเนื่องจากพวกเขามีชีวิตไม่เพียงพอเงินที่คุณสูญเสียไปจะนำพวกเขากลับคืนชีพได้หรือไม่ เฟยเจี้ยนจงทำได้พูดแต่แบบอายๆว่าคุณเย่ไม่มีเงินจำนวนใดที่จะนำพาผู้คนให้ฟื้นคืนชีพได้ แต่ หากมีเงินชดเชยเพียงพอเงินจำนวนนั้นจะทำให้ครอบครัวมีทางออกที่น่าพึงพอใจอย่างแน่นอนและจะให้ครอบครัวของเธอไปตลอดชีวิตไม่ต้องห่วง เย่เฉินเยาะเย้ยพยักหน้าและกล่าวว่าใช่คุณพูดถูกนี่คือความคิดโดยกำเนิดของคุณคนรวยฆ่าคนโดยไม่ได้ตั้งใจหรือบังเอิญชนใครบางคนฆ่าคนหรือฆ่าคนอื่นโดยไม่ตั้งใจในสายตาของคุณคนรวยแก้ได้ด้วยเงิน แม้คุณใช้เงินจำนวนมากจนเกินความจำเป็นเพื่อทำให้เหยื่อทุกข์ทรมานสมาชิกในครอบครัวของผู้ต้องหาไม่เพียงแต่ไม่เกลียดชังคุณเท่านั้นในใจพวกเขาแต่พวกเขาวอดไม่ได้ที่จะขอบคุณแม้ว่าพวกเขาจะขึ้นศาลพวกเขาจะแสดงความเข้าใจต่อคุณต่อหน้าผู้พิพากษา เย่เฉินพูดขึ้นอย่างอารมณ์ดีจู่ๆเขาก็ถามขึ้นดังแต่แม้ว่าคุณสามารถใช้เงินเพื่อทำให้ครอบครัวของเหยื่อรู้สึกขอบคุณได้แต่เหยื่อที่เสียชีวิตอย่างน่าเศร้าในมือของคุณก็ไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ พวกเขาจะไม่รู้สึกถึงความงามของสิ่งนี้โลก ไม่ได้ที่จะใช้ชีวิตที่เหลือตาม กระแส แล้วใครบอกคุณว่าตราบใดที่คุณใช้เงินและดูแลครอบครัวของเหยื่อ เรื่องนี้ถือว่าเป็นทางออกที่สมบูรณ์แบบใครมอบให้คุณหรือความมั่นใจในตนเองที่ตาบอดเช่นนี้ เฟยเจี้ยนจงพูดไม่ออกครู่หนึ่งเหงื่อหยดเล็กๆปกคลุมหน้าผากทั้งหมดของเขา เขารู้ว่าปฏิกิริยาของเขาเพิ่งสัมผัสเกล็ดผอผึ้งกอไก่ผันของ เย่เฉินโดยไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นเขาจึงรีบกล่าวอย่างเคารพว่าฉันขอโทษคุณเย่ที่คิดไม่ดี เย่เฉินมองมาที่เขาและพูดด้วยการเสียดสีเล็กน้อยนายท่านไม่ใช่ลูกชายของคุณที่แย่งชิงอำนาจของคุณนิสัยที่เห็นแก่ตัวของคุณมีความผิดอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง เฟยเจี้ยนจงเหงื่อออกอย่างเย็นชาแต่เขาไม่กล้าที่จะเช็ดออกดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงคำนับอย่างนอบน้อมคำวิจารณ์ของนายเย่ถูกต้อง บทที่ 4291 เย่เฉินพูดอย่างเย็นชาฉันจะปล่อยวิดีโอทั้งหมดสู่สาธารณะในภายหลังในเวลานั้นตระกูลเฟยควรจัดงานแถลงข่าวโดยเร็วที่สุดและขอโทษอย่างจริงใจต่อคนทั้งโลกถ้าคุณจัดการได้ดี หลังจากนั้นฉันก็เลิกไล่ตามได้ แต่ถ้าเธอจัดการไม่ดี ฉันจะฆ่าหัวหน้าครอบครัวเฟยคุณก่อนแล้วปล่อยให้หัวหน้าครอบครัวคนต่อไปจัดการกับมัน ถ้าหัวหน้าคนต่อไปของครอบครัวไม่พอใจฉันฉันจะฆ่าเขาและหาคนต่อไปจนกว่าเรื่องนี้จะคลี่คลาย ครอบครัวเฟยสั่นสถานเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ในเวลานี้เย่เฉินไม่สนใจพวกเขาแต่หันกลับมาแล้วพูดกับว่านโพว่าโพพาคนมาที่นี่ ตกลงนายเย่ว่านโพวุนหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมาทันทีและโพสต์ให้ลูกน้องของเขาสั่งการ ไม่กี่นาทีต่อมาเฮลิคอปเตอร์ก็ลงจอดตรงด้านนอกประตูล็อบบี้ที่ชั้นหนึ่ง ทหารหลายคนจากหวาหลงเดินเข้ามาพร้อมกับเฟยห่าวหยางและเฉียวเฟยหยุนซึ่งสวมกางเกงขาสั้นเพียงคู่เดียว ในเวลานี้ทั้งสองคนถูกทรมานจนไร้มนุษยธรรม หูของเขาหายไปร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นวิญญาณของเขาเสื่อมโทรมอย่างมากและเขาเกือบจะเสียชีวิต เฟยห่าวหยางถูกพาเข้ามาและเมื่อเขาเห็นเฟยซือบินและเฟยซานไห่เขาก็ร้องไห้ออกมาทันทีและพูดว่าพ่อคุณปู่ช่วยฉันด้วยฉันจะถูกกทรมานจนตาย เฟยซือบินผู้ซึ่งเคยถูกทุบตีที่พื้นมาก่อนมองดูสภาพที่น่าเศร้าของลูกชายของเขาและรู้สึกปวดใจในหัวใจโดยไม่รู้ตัวโดยธรรมชาติ เขาร้องออกมาโดยไม่รู้ตัวว่าห่าวหยางลูกข้า ทันทีที่เขาพูดจบเฟยซานไห่ก็เตะเขาเข้าที่หน้าและสาปแช่งอย่างโกรธเคืองไอ้บ้า แกยังเรียกสัตว์ร้ายตัวนี้ว่าเป็นลูกชายอยู่เหรอ เฟยเสวียปินตกตะลึงและการแสดงออกของเขาเริ่มหวาดกลัวและหวาดกลัว เฟยห่าวหยางมองไปที่เฟยซานไห่และพูดด้วยความตกใจท่านปู่ ท่านจำข้าไม่ได้หรือท่านปู่ เฟยซานไห่คำรามอย่างโกรธจัดหุบปากฉันเฟยซานไห่ไม่มีหลานชายเช่นคุณคุณด้อยกว่าสัตว์ร้ายคุณเสียหน้าครอบครัวเฟยของฉันไปหมดแล้ว เฟยห่าวหยางตกใจและมองดูเย่เฉินจากนั้นที่เฟยชานไห่เขาบ่นว่าคุณปู่คุณรู้แล้วเหรอ เฟยซานไห่กัดฟันและดุแล้วครอบครัวเฟยของฉันล่ะคุณมันขยะแข็ง เฟยห่าวหยางตื่นตระหนกและเมื่อเขาเห็นว่าเฟยเจี้ยนจงอยู่ที่นี่ด้วยเขาไม่สนใจว่าจะตกใจและรีบร้องไห้และพูดว่าคุณปู่ทวดโปรดช่วยฉันด้วย ฉันจะถูกทรมานจริงๆให้ตายโดยพวกเขาได้โปรด เฟยเจี้ยนจงยิ่งโกรธมากขึ้นชี้ไปที่จมูกของเขาและดุไอ้สารเลวไข่มันไม่น่าเสียดายที่เจ้าตาย เฟยห่าวหยางตื่นตระหนกอย่างสมบูรณ์คราวนี้เขาไม่ได้คาดหวังว่าญาติสนิทของเขาที่เคยดูถูกเขาจะไม่สนใจเขาตอนนี้หากพวกเขาไม่ต้องการช่วยเขาเขาจะเป็นคนเดียวหรือทางตัน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาหันกลับมาอย่างรวดเร็วคุกเข่าลงต่อหน้าเย่เฉินร้องไห้และพูดว่าคุณเย่ฉันรู้ว่าฉันคิดผิดฉันรู้ว่าฉันคิดผิดจริงๆได้โปรดให้เวลาข้าในครั้งนี้มิสเตอร์เย่ เย่เฉินไม่สนใจเขาแต่ยื่นมือออกไปหาวันโพวุนเขาเข้าใจแล้วจึงดึงปืนพกออกจากเอวของทหารทันทีแล้วยื่นให้เย่เฉินด้วยมือทั้งสองด้วยความเคารพ เย่เฉินหยิบปืนจ่อปากกระบอกปืนไปที่หน้าผากของเฟยห่าวหยางมองไปที่เฟยซืออบินและถามเสียงดังว่าเฟยซือบินวันนี้ฉันจะฆ่าลูกชายของคุณฆ่าอันตรายเพื่อประชาชนและทำให้ท้องฟ้ายุติธรรมคุณ